สวัสดีครับผม วันนี้เราเอาช้างออกมานอกบ้านนะครับ ออกมาเลี้ยงนอกบ้าน เอามากินหญ้าตามป่าตามธรรมชาตินะครับวันนี้
เนาะ บ่จับกินเองเลยเนาะ มีเพาะมันหาให้แก
พี่นพก็ได้เป็นพ่อเลี้ยงหญ้ากินสบาย เดี๋ยวอยู่กับคุณพ่อครับ เดี๋ยวพาไปหาแก้วตา แก้วมาพ่อมา
แก้ว แก้วมาเร็ว แก้ว
อุ้ย รู้ตัว รู้ตัว
มา มา ใครมาหาพ่อแล้วกินเร็วๆ
เดินอย่างกับนางงาม
เร็วเร็ว พี่นพไม่ไปเลย พี่นพมาหาพ่อนี่
ไอ้ยะ เดินอย่างกับนางงามไง
โอ้ พี่แย่งกัน แย่งกัน โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อหาให้ เดี๋ยวพ่อหาให้
นั่นนะ มากินหญ้ากับพ่อแล้ว
ช่วยดึงหน่อยวะ ช่วยกันดึงหน่อยวะ ทำไมต้องอย่างนี้ โอ้ โอ้ พ่อจะแบ่งทันบ่ นี่ลูกพ่อสองคนนี่ สองเชือกนี่
ช่วยกันดึงกินเองด้วยเร็ว ไอ้เจ้าแก้วนี่ฉลาดครับ เวลาพ่อมีหญ้าเดินมา พี่นพก็ไปหาเองแล้วครับ
เร็ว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 
เราดูว่าใครจะมาก่อน
ใครจะมาก่อน เร็วเร็วเร็วลูกเร็ว เอาแน่แน่ พอได้แล้วนี่
พี่นพไม่มา แก้วตาค่อยๆ มานะครับ
แก้ว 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 รู้อีก รู้อีก รู้อีก
<laughs> พี่นพไม่มา เสียสละแก้วตา พี่นพไปหากินเองครับ พี่นพไปดึงหากินเองตามภาษาเขาครับ ส่วนแก้วก็ใช้สูตรโกงให้คุณพ่อมากดดันคุณพ่อนะ เห็นไหม
ใช้สูตรลูกสาวบ่นาย
แม่ใช้สูตรขี้อ้อน
นี่มา
ดู เอามือมาดึงกับมือพ่อเลยครับ
ไป พ่อลุกบ่ทันตู้ดอก
ตามติดชีวิตนางงามแก้ว บักหล้าแก้ว <laughs> ไปแล้ว จะไปแล้ว จะไปหาพ่อแล้ว เนี่ย พ่อเรียกแล้ว ได้ยินเสียงพ่อ เห็นไหม พ่อเรียกแล้ว แก้ว พ่อเรียกแล้ว
มาเร็วๆ ใครถึงพ่อก่อนคนนั้นได้เร็ว แก้วได้ แก้วเลยมาเร็วกว่า
<laughs> พร้อมกันเนาะ
ต้องแบ่งแล้ว ต้องแบ่งแล้ว ไม่ได้ ไม่ได้ พ่อ
ถึงพร้อมกัน
วันหน้าจะพาแม่ต้อยมา เอาเสียมมาด้วยนี่
เอาเสียมมาถางเอา
เสียมมาถากถาก อ้าว ดูแย่งกับมือเลยเนาะ ลาเนาะ เดี๋ยวให้พ่อดึงก่อน ยังไหม
บักหล้าแก้วไปแล้ว บักหล้าแก้ว พี่นพมาเล่นน้ำแล้วพี่นพนี่ พี่นพเล่นน้ำแล้ว ดูแก้ว ดูแก้ว แก้วไม่กล้ามา ไม่กล้ามา ไม่กล้ามาวะ แก้วไม่กล้ามาครับ มาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยว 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 เห็นพี่เล่นน้ำ ยอมที่ไหนแล้วครับ ชอบ แก้วนี่ชอบน้ำมากครับ อุยตะ โอ้ มอมแมม <laughs> กวนพี่เขา โอ้ย พี่ไปไหนแก้วไปตาม เอา เอาสิ <laughs> <laughs> ตัวเป็นสีเหลืองนะครับ ไปแล้ว ไปแล้ว วิ่งแล้ว <laughs> แก้วมาเล่นน้ำมา มานี่มา มาเล่นน้ำ มาแล้ว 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 ตื้อ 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 โอ้ย เปื้อน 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 เปื้อนมากเลยครับ ไปหาพ่อ ไม่ไป อยู่กับพี่ครับ แก้วนี้ ถ้ามีพี่อยู่เขาก็ <laughs> วิ่งไป เดี๋ยววิ่งไป แก้วถ้ามีพี่อยู่เขาก็จะอยู่กับแม่มั่ง
เพื่อนพ่อ เพื่อนพ่อ
มาหาพี่มั่งแบบนี้ครับ แต่ส่วนมากเขาจะชอบเล่นกับพี่มากๆ เลยครับ แก้ว เวลาออกมาป่าอย่างนี้ครับ บางทีเขาก็ไม่อยู่กับแม่เลยนะครับ เขาจะมาอยู่แต่กับพี่เขา ไปนู่นแล้วก็ป่วนมากครับ แก้วตา ไปอยู่นู่นนะครับ ตัวสีเหลืองๆ ทองๆ นะครับ พาวิ่งกันน่ารัก น่ารัก น่าตีตูด พี่นพ พี่นพไปไหน ไปหาพ่อเร็ว ไปหาพ่อเลยพี่นพเร็ว เอาออกมาก็ให้ช้างได้ออกกำลังกาย เล่นตามธรรมชาติครับผม อยู่บ้านเยอะไปหน่อยก็ บางทีก็
ช้างอะไร
ฮะ อันนี้เป็นช้าง ช้างเลือดโคลน ถ้าอยู่แต่บ้านเยอะไปบางทีก็แบบ มันไม่ดีอะครับ ยิ่งแต่ช่วงหน้าฝนแบบนี้ ยิ่งรู้สึกว่า ถ้าอยู่บ้านเยอะไปหน่อยก็รู้สึกว่ามันจะไม่ดีครับ โอ้โห พอเล่นสองพี่น้อง แหม ไปไหนนะ พากันปีนเล่นอีกแล้ว โอ้ ดู โอ้ พอพี่นพไปแล้ว มานี่เร็ว ลงมา ลงมา ว่าไปพากันไปปีนเล่น ปีนเหมือนเด็กครับ เล่นเหมือนเด็ก โอ้ นั่น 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 สไลด์ สไลด์ <laughs> ไปหาพ่อแล้ว <laughs> ไปนู่นละ เล่นเหมือนเด็กเลยครับ เวลาเขาออกมาแบบเนี้ยครับ เขาเล่นสดใสร่าเริง มันน่ารักไป ดูไปมีความสุขไปครับ เขาเล่นน่ารักจริงๆ เลยนะครับ สองพี่น้องเขา มันได้ผ่อนคลายเขาด้วยครับ ผ่อนคลายอารมณ์ ไปไหนแล้วเขา ดูเขาวิ่งเล่นครับ ดูเขาเล่น เขาเล่นสองตัวพี่น้องเขามีความสุขสบาย ดูวิ่งเล่นแข่งกันไปนู่นแล้ว <laughs> เข้าป่าแล้ว เข้าป่าแล้ว แต่ถ้ามีพื้นที่กว้างๆ แบบนี้ครับ ปล่อยได้อยู่แล้วครับผม พื้นที่โล่งกว้าง ไม่มีสิ่งก่อสร้างของคนอื่น ไม่มีทรัพย์สินของผู้อื่นนะครับ อ๋อ พี่นพไปแล้ว ฝุ่นไปสูดฝุ่นเหรอ แก้วจะกลับ แก้วจะไป แก้วไม่กล้า มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
นบมา นบ นบ นบมานี่ลูก นบมานี่มา นบมา นบมา คนงาน นบมา นบ นบ อะไรนะ นบ นบ นบมา คนงานมา มานี่ มานี่ นบมานี่มา มา มานบมา นบมา นบมา มา มานี่
<laughs> สนุกกันไปครับ เล่น ถ้าอยู่บ้านมันจะจำเจไปหน่อยครับ ออกมาข้างนอก สนุกสบาย ปลอดโปร่งนะครับ ครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอปิดคลิปไปก่อนนะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆ FC คนดูทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมมาดูกันนะครับ วันนี้ก็ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผม